เสียสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูกค้าทุกท่าน สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ ค่ะวันนี้มาพบกับพี่แอนอีกแล้วค่ะ พี่แอนก็มีหนังสือดีๆ มาแนะนำน้องๆกันอีกแล้วนะคะ ขออนุญาตแนะนำเป็นหนังสือเล่มนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ เปลี่ยนวิธีคิดและทำแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ก็สำเร็จได้เร็วกว่าใครนะคะ ค่ะ หนังสือเล่มนี้เขียนโดยคุณขวัญรภัสร์นะคะ แล้วก็เขียนถึงเรื่องราวชีวิตจริงนะคะ ความประสบความสำเร็จของคุณขวัญรภัสร์นะคะ หนังสือเล่มนี้ค่ะ เหมาะสำหรับผู้หญิงทุกคนที่ควรอ่าน และผู้ชายก็ไม่ควรพลาดเหมือนกันนะคะ หนังสือเล่มนี้เขียนเกี่ยวกับวิธีคิดและวิธีทำของผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ ที่สร้างความสำเร็จได้ด้วยตนเองนะคะ ค่ะลูกค้าหรือน้องๆคนไหนสนใจนะคะ ก็สามารถศึกษากันได้นะคะ และก็สามารถหาซื้อกันได้ที่ ซีเอ็ด ทุกสาขาทั่วประเทศนะคะ หรือไม่ก็เข้าไปติดตามที่ Facebook ของ ซีเอ็ด สาขาแต่ละสาขาได้เลยนะคะอ๋อที่สำคัญค่ะ หนังสือเล่มนี้ราคาที่ 249 บาท แต่สำคัญกว่านั้นนี่เรานำมาจากรายการค่ะลด เหลือเล่มละ 50 บาทค่ะ เหลือเล่มละ 50 บาทถูกมาก รีบมาซื้อกันเยอะๆเลยนะคะ เป็นโปรโมชั่นของเดือนนี้เท่านั้นเนาะ เดือนนี้เท่านั้นนะคะ และที่สำคัญค่ะลูกค้าหรือน้องๆคนไหนนะคะ ที่มีบัตรสมาชิกนะคะ ก็อย่าลืมนะคะนำมาสะสมแต้มกันได้นะคะ ค่ะสำหรับพี่แอนวันนี้ขออนุญาตแนะนำหนังสือดีๆไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวมาติดตามคลิปหน้ากันอีกค่ะ ว่าพี่แอนมีหนังสือดีๆอะไรมาแนะนำกันอีกนะคะ วันนี้พี่แอนขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ